ก้อยใส่บักกอก สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวเช้านำอัง มื้อนี้อังได้ก้อยหอย กับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ก้อยหอยปังจ้ะพี่น้องจ้า ซดเอาโลด ก้อยใส่บักกอก ฝนตกพายุเข้าจ้ะพี่น้องจ้า ตื่นมาหิวข้าวเลย ก้อยออเจาะ หน่อยๆ เค็มๆ อร่อยเลย เสียงไก่ ผักกาดหินแต่บ่หิน ครับ ก้อยหอยปังใส่บักกอกนาจ้ะ แซ่บ คลิปนี้จะขอตัวลาเด้อพี่น้องจ้า คันพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อังนำเด้อพี่น้องจ้า เสียงไก่หลายกะรบกวนพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ ลาละจ้ะ